รุ่นของ Chevrolet Cruze นะคะ รถ Compact Sedan ระดับโลก
อุตสาหกรรมยานยนต์ของไทยในปีที่ผ่านมาถือเป็นอีกหนึ่งปีที่ต้องเผชิญกับวิกฤตถึง2ครั้ง2คราเริ่มมาตั้งแต่ช่วงต้นปีจากเหตุการณ์สึนามิในประเทศญี่ปุ่นส่งผลให้เกิดการขาดแคลนชิ้นส่วนยานยนต์ไปทั่วโลก และพอมาช่วงปลายปีก็ต้องมาเผชิญกับเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ภายในประเทศอีกระลอกหนึ่งทำให้ยอดการผลิตรถยนต์ต้องหยุดชะงักโดยพบว่าในเดือนตุลาคมปีที่แล้วยอดผลิตรถยนต์หล่นมาอยู่ที่ 49,439 คันถือว่าต่ำที่สุดในรอบ 112 เดือน โดยหากถ้าจะลองย้อนเหตุการณ์ที่ส่งผลกระทบต่อวงการอุตสาหกรรมยานยนต์ของไทยเป็นอย่างมากก็คงต้องย้อนไปในปี 2540 ยุคฟองสบู่แตกที่มีการประกาศลอยตัวค่าเงินบาทของไทยที่ส่งผลให้ในปีถัดมาคือปี 2541 ยอดการผลิตหายไปถึงกว่า 50%
ประมาณ 3% แต่เพราะว่ามันมาเสีย
นายวัลลภ เตียศิริผู้อำนวยการสถาบันยานยนต์บอกว่าเหตุการณ์ทั้งสองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่างจากในช่วงปี 2540 และ 2541 เพราะครั้งนี้เป็นเพียงผลกระทบในระยะสั้นแต่ก็ถือว่าส่งผลกระทบต่อยอดการผลิตรถยนต์มากพอสมควร เห็นได้จากตัวเลขที่ได้มีการคาดการณ์ก่อนหน้านี้ว่าจบสิ้นปี 2554 ยอดการผลิตรถยนต์จะอยู่ที่ 1,800,000 คัน ก็หล่นมาอยู่ที่ 1,450,000 คันเท่านั้น แต่ถือว่ายังโชคดีที่ยอดยังเพิ่มสูงขึ้นจากปี 2553 อยู่บ้าง แม้เหตุการณ์ในปีที่ผ่านมามีอันจะต้องหยุดชะงักแต่ในปีนี้ผู้อำนวยการสถาบันยานยนต์เชื่อว่าประมาณเดือนมีนาคมเหตุการณ์ต่างๆก็น่าจะเริ่มกลับเข้าสู่ภาวะปกติได้ และคาดว่ายอดการผลิตรถยนต์จะถึง 2 ล้านคันหากไม่มีปัญหาใดๆเข้ามาซ้ำเติมอีก
เราต้องพยายามที่ฟื้นกำลังการผลิตของผู้ผลิตชิ้นส่วนซึ่งตอนนี้น้ำแห้งแล้วนะครับทุกคนก็รีบที่จะ set up โรงงานกลับขึ้นมานะครับเพื่อจะกลับไปสู่การผลิตอย่างปกติได้ ในต้นปีหน้านะครับเพราะฉะนั้นเราก็คาดการณ์ว่าปีหน้าเนี่ยน่าจะกลับเข้าสู่สภาวะปกติยกเว้นโรงงานรถยนต์ที่เสียหายที่อยู่ในที่อยุธยานะครับซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับแต่ ก็คิดว่าภายในปีหน้าเขาน่าจะกลับเข้ามาสู่ เปิดสายการผลิตได้ตามปกตินะครับ
สำหรับสาเหตุที่ทำให้ในปีนี้ยอดการผลิตรถยนต์จะแตะไปถึง 2 ล้านคันนั้นผู้อำนวยการสถาบันยานยนต์ให้เหตุผลว่าเป็นเพราะค่ายใหญ่ 3 ค่ายจะมีการเปิดโรงงานประกอบรถยนต์ในไทยซึ่งจะมีกำลังการผลิตเฉลี่ยโรงงานละ 1-2 แสนคันต่อปี นอกจากนี้ปัจจัยความต้องการบริโภคภายในประเทศ รวมถึงเรื่องของนโยบายรัฐบาลเรื่องรถยนต์คันแรกจะมีส่วนในการกระตุ้นให้ยอดสูงตามที่ได้มีการตั้งเป้าเอาไว้
ก็มาจากปัจจัยของนโยบายของรัฐบาลเองนะที่เป็นผลบวกก็คือนโยบายรถคันแรกนะครับและรวมทั้ง ความเสียหายของรถยนต์จากอุทกภัยเนี่ยก็จะมีรถบางส่วนที่อาจจะต้องซื้อใหม่นะครับอันนี้ก็สำหรับตลาดในประเทศเองเนี่ยก็จะมีผลบวกอันนี้ ส่วนอันที่3สำหรับในตลาดในประเทศก็น่ามาจากว่า แนวโน้มของอัตราดอกเบี้ยยังค่อนข้างที่จะ ลงมานะเพราะว่ารถยนต์เองเนี่ย เกินกว่าครึ่งที่ ผ่อนส่งนะครับ
ผู้อำนวยการสถาบันยานยนต์กล่าวอีกด้วยว่า อีกหนึ่งความโชคดีของไทยจากปัญหาเรื่องของน้ำท่วม จนไม่สามารถที่จะผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ รวมถึงประกอบรถยนต์ได้แล้ว แต่ไทยเองกลับไม่ได้เสียตลาดไปโดยเฉพาะรถปิกอัพ ซึ่งต่างประเทศต่างก็รอการผลิตจากไทยเพียงประเทศเดียว
เราพยายามจะโยก การผลิตเนี่ยมาป้อนให้กับตลาดในประเทศเพราะฉะนั้นตลาดต่างประเทศเนี่ยยังรอ ผลิตภัณฑ์จากเราพอสมควรเพราะว่า เขาไปหารถปิกอัพจากประเทศอื่นไม่ได้ทำอยู่ที่เดียวที่เมืองไทยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่เราก็ยังไม่สูญเสียตลาดนั้น แล้วรวมกับ เราจะมีรถรุ่นใหม่ๆไม่ว่าทั้งปิกอัพทั้งรถเก๋งออกมานะครับซึ่งเป็นที่น่าสนใจนะครับต่อตลาดก็ปีหน้าน่าจะเป็น ถ้าไม่เกิดปัญหา แทรกซ้อนอย่างอื่นก็น่าจะเป็นปีที่อุตสาหกรรมยานยนต์ค่อนข้างจะแจ่มใสครับ
ทิศทางอุตสาหกรรมยานยนต์ต่อจากนี้ หลังจากค่ายใหญ่ทุกค่ายยังคงตัดสินใจไม่ย้ายฐานการผลิตไปจากประเทศไทย รวมถึงยังมีอีก 3 ค่ายที่ตัดสินใจและกำลังจะเปิดโรงงานประกอบรถยนต์ในปีนี้ ส่งผลให้ภายใน 2-3 ปีข้างหน้า อุตสาหกรรมยานยนต์จะยังคงสดใสและเติบโตต่อไปได้อย่างต่อเนื่อง และในอนาคตด้วยกำลังการผลิตที่มี จะทำให้ไทยสามารถผลิตรถยนต์ได้ถึงปีละ 3 ล้านคัน ซึ่งถึงตอนนั้นไทยก็จะก้าวขยับขึ้นมาติดอันดับ 1 ใน 10 ของโลกที่มีกำลังการผลิตมากที่สุด อัศนัยปัญญามัง Voice TV รายงาน